สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออนซอนเทอีสานนะครับทางช่อง YouTube ทางเพจไอ้พองพารวยไอ้พอง99ไอ้พองคนเดิมนะครับวันนี้พาทุกคนทุกท่านมาขอโชคกันอยู่ที่วัด สมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนะครับผม นะครับวัดอยู่บนยอดภูเขาเลย วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองถูกต้องไหมครับ พา ไหนเขานับขั้นบันไดจากไหนจากด้านล่างใช่ไหม นับถึงสุดใช่ไหมครับ มีคนนับไหม มีเหมือนกันใช่ไหม เอาเราจะขออนุญาตนับขั้นนี้ใช่ไหมขั้นแรก อ้าว กี่ขั้นรู้ไหมนี่ <laughs> นับเอาเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 6 37 8 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51โอ้51ขั้น ไม้สวยงามมากเลย พาทุกคนเดินรอบๆ บันได51ขั้น ไปฝั่งนู้น ข้างนั้นนะเป็นถ้ำบ่ โอ้นั่นหลักมันเป็นถ้ำอะ
คนบอก
โอ้ด้านในเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลย โอ้รถมาจอดด้านบนในตัวนี้ โอ้ด้าน มารวมยอดภูเขา
ตรงไหนคะ ตรงโน้น ตายตายตาย
ได้ลูกได้ลูกไปเลย
นักท่องเที่ยวกันเต็มเลย อันนี้อะไรเนาะนี่เนาะโอ้ ถ้ำเหรอ โอ้ห้าม
ตามไหนไม่รู้
ข้างมาข้างใน เป็นถ้ำนั่นนี่ โอ้โห โอ้หิน เอาวิวสวยๆงามๆฝาก FC วิวสวยๆฝาก FC นะครับ ภูเรือ เข้าไปข้างในเลย ข้างในอ้อม ข้างหลัง หาทวนเข้าไปด้านในกัน ไปดูด้านใน บรรยากาศ ฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมสาธุสาธุสาธุเอาเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมสำหรับขั้นบันไดนะครับแอดดับได้51ขั้นนะครับ บางคนก็ว่า50นะครับ50 51นะครับ สำหรับขั้นบันไดที่ขึ้นมาที่วัด วัดใหญ่มากนะครับผม ภูเรือ จังหวัดเลยนะครับผม ใครยังไม่ได้นับขั้นบันได ใครยังไม่นับขั้นบันได โอ้สวยสวยจริงๆ FC ใหญ่มาก ใหญ่แท้เนาะ นู่นเอานับแค่บันไดลงฮะเท่าไหร่ เท่าไหร่51 51ขั้น51ขั้น ยกวะเนี่ยยกแทบวะ51ขั้นนะครับ เงินบ่ บันไดกี่ขั้นบันได สรุปกี่ขั้น
51ไหม
51นะ
ใช่ไหม นับได้กี่ขั้นล่ะ
<laughs> ถามคนนั่งอยู่เลย
นับได้กี่ขั้นล่ะ
51ใช่ไหมหนุ่ม หนุ่มน้อยมาตัวไหน ฮะกี่ขั้นบันได
50 50นับ
ฮะ ห้าอะไร
ไม่หมดนะ
50
วันนี้นับได้ 50
อ้าว ทำไมนับว่า50บางคนก็50บางคน51
แล้วตกลงแล้วนับเองได้กี่ล่ะคะ
51ผมนับได้51
ใช่51
มาลุ้นโชคกันที่วัดอะไรนะแม่
วัด สมเด็จภูเรือมิ่งเมือง
วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนะครับผมมาลุ้นกันเด้อ681 861 751
อืม
918ลุ้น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  เผื่อจะได้จะ เงินล้านกับเขา <laughs> นะเผื่อจะได้เงินล้านกับเขานี่ เอาไปเลยเอาไปรวยเอาไปรวย เอาไปรวยกัน
เอาเลขที่วัดมา